และวันนี้ครับเรามาอยู่กับการแข่งขันสุดพิเศษ เราจะมาเฟ้นหาผู้ที่เป็นคนที่แบบประหยัดมัธยัสถ์ที่สุด
หนูชนะอยู่แล้ว
ใช่เพราะบีมขี้งก
คือที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เงินในการทำคลิปเยอะเราแจกนู่นแจกนี่แจกนั่นแต่คือการใช้เงินอ่ะมันไม่ใช่รากเหง้าของเราวันนี้ครับผมก็เลยจะมาจัดการแข่งขันทำอาหารด้วยเงินเพียงแค่15 บาทครับ โดยที่ผมเนี่ยจะให้ไอซันเป็นกรรมการของเรา แต่ครั้งเนี่ยเราจะมาเน้นอิ่มแล้วค่อยอร่อยขอเชิญกรรมการกิติมศักดิ์นะครับมาเลยครับขอเชิญกรรมการข้างๆพี่เลยครับพี่ขอบีบซันก่อนแล้วกันคือว่าเนี่ยพวกพี่5คนเนี่ยจะมาแข่งทำอาหารด้วยงบ15 บาทเกณฑ์ในการตัดสินเนี่ยเอาความคุ้มค่ามาก่อนรสชาติที่ 2ที่ต้องให้ซันมาเพราะซันเนี่ยเป็นคนที่กินจุที่สุดในสตู
ได้พี่ ไม่จริงทุกคนได้พี่
นะครับ เวลาไปกินข้าวเอาอาหารตามสั่งพอกินเท่าไหร่ถึงอิ่ม
4 จานจริงๆพี่
4 จานคืออิ่ม
มากกว่านั้นได้พี่แต่ว่าจะไม่ค่อยมีความสุขแล้วก็จะแบบเหมือนยัด
มันคือการยัด
ใช่
อ่ะแล้วถ้ากินจานเดียว
เหมือนอยู่ท้องพี่แบบไม่ค่อยหิว
เพราะงี้แหละพี่เลยให้ซันมาเป็น
กลัวแพ้ละ
ไปอกไก่ยัง
กรรมการตัดสินในวันนี้
มีรางวัลไหมครับ
ไม่มีเราจะมีบทลงโทษให้กับผู้ที่ประหยัดไม่เป็นใช้เงินไม่คุ้มค่าเราจะมีบทลงโทษให้แต่ไม่บอกว่าคืออะไรก็เดี๋ยวขอเชิญนั่งซันกันนะครับ
ได้เลยพี่โอ
เพราะว่าตัดต่อต้องไปตัดต่อโอเคครับผมทุกคนและตอนนี้พวกเราทั้ง5คนเนี่ยก็ได้ไปทำการแบบซื้อวัตถุดิบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็แต่ละคนก็คือไม่มีใครเหมือนกันเลยเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งเบฟก่อนดีกว่าให้
ใช่
present หน่อยว่าคืออะไร
ซื้อจากร้านข้าวมันไก่ผมไปขอซื้อข้าวเปล่ามาแล้วก็ขอซื้อน้ำซุปเขาเขาแถมแบบตะกงกระดูกมาด้วยผมคิดแล้วไงว่าไอ้ซันชอบแทะทีเด็ดชัวร์และกิน
แล้วเขามีทุกอย่างเลยอ่ะ
โอเค
กับข้าวอิ่มๆ
15 บาทเป๊ะ
15 บาทเป๊ะงงนะทำไม5 บาทได้มา2 ถุง
งง
แม่ค้าใจดีก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวหนูแถมให้
เอ้ย
ป้าแถมให้
ต่อไปของแอนแอนครับ
ของหนูมีความคิดสร้างสรรค์สุดเป็นมาม่าน้ำเต้าหู้ รสเด็ด
หมดนี้กี่บาทครับ
ไง นี่เลยค่ะน้ำเต้าหู้6 บาทแล้วก็มาม่า6 บาทเป็นเท่าไหร่12 แล้วก็ไข่อีก3
ขาย 12
บาท
ก็เป็น15 บาทอันนี้ดีอันนี้ไม่มีใครทำของพี่เนี่ยจะเป็นเมนูที่แบบคิดเมื่อญี่ปุ่นเมื่อวันปีที่แล้วเขาเคยคิดเอามาม่านิชชินอะแล้วใส่ข้าวลงไปแล้วกินในนั้น
แห้งหรือน้ำ
แบบน้ำนี่
ได้เหรอพี่เป็ด
เขาเรียกว่าน้ำขลุกขลิก
ไม่มั่นใจแล้ว
ของพี่เหลือเงินด้วยอันนี้6 บาทข้าว5 บาทไข่3 บาทของพี่14 บาทถือว่าต่อให้เด็กๆเพราะพี่มืออาชีพอยู่แล้ว
แต่พี่เป็ดทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็ไม่ก้นละ
ต่อไปของน้องสาวครับ
ของหนู basic เลยก็คือผัดมาม่าครับ
มาม่า2ห่อใส่ไข่เฮ้ยมึงถอนคำพูดที่กูไม่สร้างสรรค์เลยมึงถอนคำพูดเลย
ก็เขาเน้นอิ่มไม่เน้นสร้างสรรค์เมื่อกี้พี่เป็ดบอก
อ่ะต่อไปบีมครับไหนอ่ะขอดูคนเฟี้ยวหน่อย
หนูคิดมาแล้วว่าแบบข้าวเหนียวอ่ะมันต้องอิ่มแน่นอนซึ่งข้าวเหนียวอ่ะห่อละ5 บาทนี่ปกติราคาไม่ได้นะเราห่อละ5 บาทอ่ะ2 ห่อ10 บาทอันนี้3 บาทอันนี้อีกบาทหนึ่ง
ใช่เหรอ
14 บาทค่ะ
บาทหนึ่งอะไรแม่งเขียนอยู่ตรงนี้2 บาท แต่โอเคถือว่ายังอยู่ในงบ
ใช่หนูทำข้าวจี่วันเนี้ย
แล้วทำอะไร
คิดไม่ถึง
มาเหนือ
เขามาเหนือ
ก็ไม่ได้
ไม่วันนี้เขามัดผมทรง Y2K มา
อ๋อ
เอาคะแนนเอาคะแน
เอาคะแนนเอาคะแนน
ไอ้ซันมันอะไรอยู่ตอนเนี้ย
น
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะไม่ให้ซันเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยคืออะไรเราทำเสร็จมาปุ๊บแล้วก็ไปวางแล้วให้ซันเลือกเลยว่าอันไหนเดี๋ยวเริ่มทำกันเลยดีกว่าเอาทำทีละคนไหม
ยากนะพี่
เอางี้เพื่อความแฟร์เนื่องจากว่าของพวกเราเนี่ยเป็นมาม่าเดี๋ยวมันจะมีความอืดเข้ามาเกี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่กับแนนเนี่ยจะทำคนสุดท้าย
โอเค
เดี๋ยวให้3คนนี้ทำก่อนอ่ะก็เดี๋ยวให้เบฟแล้วก็ฟ้าแล้วให้บีมทำตามลำดับเลย
โอเค
เนี่ยทุกคนชนะอยู่แล้วเพราะผมเพิ่งยัดตังไอ้พันไปเอ้ยเปล่าหมายถึงยัดของมันไงของมันเข้ากางเกงไปใช่
ฮะ อ๋อ แล้วไป
ที่จริงนี่ถ้าเกิดแบบอีกนิดนึงนี่จะขอน้ำจิ้มไก่เข้ามา
น้องชายของมึงไม่ได้ทำยากทำเย็นเลยพูดเยอะ
เอ้าเดี๋ยวคนเขาเบื่อนี่ทุกคนง่ายๆ
อุ้ย
มันน่าจะร้อนไปหน่อย2 ถุงอุ้ยเยอะนะเยอะเยอะเลยเยอะเลย โอ้ย อุ้ยทำยากแพ้แน่เลยกู
ไม่ได้เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเค
เดี๋ยวเทข้าว
เดี๋ยวคือเสร็จแล้วคุณจะไปซื้อมาม่ามาทำทำไมวะทำไมไม่ไปร้านเกาเหลาอะแต่ว่าอย่างที่บอกคนตัดสินคือซัน
แล้วก็เดี๋ยวเราเทนี่ใส่แล้วก็เตรียมข้าวเสร็จง่ายๆคิดอะไรให้เยอะ
เดี๋ยวหนูจุดไฟเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูจะไปทำของหนูแล้วของหนูทำง่ายๆนะคะไม่ต้องทำเยอะเลยของบีมแค่ตอกไข่นี่แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นข้าวเหนียวอ่ะมันต้องเค็มถ้ามันไม่เค็มอ่ะมันจะจืดไปเลยไข่อ่ะ
แต่มือบีมก็เค็มแล้วนะ
ไม่เค็มบีมล้างมือแล้วค่ะทุกคน
โกหกชิบ
แล้วก็ข้าวเหนียวอุ้ยขอล้างมืออีกรอบได้ไหมคะเดี๋ยวปั้นข้าวเหนียวเป็นกลมๆให้ดู
ได้ครับได้ครับ
พี่เป็ดทำไร
เปล่าอยู่แค่เดียว
ขี้โกงอย่าให้ถึงตาพี่เป็ดไอ้ ข้าวเหนียวแหว่งค่ะทุกคน ข้าวจี่ต้องเป็นกลมๆนี่กลมแล้วไปเราไปย่างกัน
เอ้าแล้วไม่ใช่เอาจุ่มไข่กันเหรอ
ไม่ต้องจุ่มไข่เดี๋ยวทาเอาก็ได้ค่ะ นี่ทาไปอุ้ยเห็นไหมทุกคน
อุ้ยไอเดียดีนะ
เฮ้ยใช้ได้ว่ะ
ไปสืบมาหรือเปล่าเนี่ยว่าพี่ซันชอบกิน
ล่าสุดวันนั้นผมออกไปข้างนอกไปทำธุระกันนี่แหละมีผมมีเอวินแล้วก็มีบีมนี่บีมก็พูดขึ้นครับว่าเนี่ยปีนี้หนู27แล้วพี่คิดว่าจะแต่งอ่ะบีมบอกถ้าเกิน30บีมยังไม่แต่งอ่ะนะโปรโมทไหนชอบคนแบบไหนเอาการเอางาน
ชอบคนรวยค่ะ
สู้ๆนะครับใครที่สนใจอยากเป็นแบบทายาทเจ้าของภูเขาติดต่อได้แต่พ่อดูนะมีปืนอยู่ในห้องกูเห็นแล้ว เดี๋ยวของปีเท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยไปทำของฟ้ากันไปดูของฟ้ากันไปถึงตาน้องฟ้าแล้วครับ
ของฟ้าไป ครับผมก็คือก่อนแรกเราต้องต้ม
ไม่กูต้องถ่ายให้คนดูป่ะ
แหมผมพี่เป็ดก็พอนะ
จริงใช่ไหม
อ้าว อย่างนั้นกูอิ่ม
ไม่ต้องของพี่เป็ดก็แค่แบบเหมือนกินเหลือแล้วก็ใส่อ่ะ นี่ มันขิงว่ะ
ไม่แต่เขาคิดว่าฉลาดใช้ฉลาดคุ้มหกแล้ว
ได้
ใส่ไปเลย
อุ้ยพี่ซันกิน
ตอนแรกแอบกังวลนะแบบเฮ้ยของเราง่ายไปหรือเปล่าแต่พอมีฟ้ามาปุ๊บสบายใจขึ้น
รอดูเลย
รอดู
รอดู
อ่ะ
ทำไมพี่ชาย
โอ้ยฉันไม่อิ่มหรอก
อิ่ม
พี่ฟ้าเก่งอ่ะ
แน่นอน
เฮ้ย
เอาแล้วครับตอนนี้เริ่มการใส่ผงแล้วนะครับ
อู้ผงไม่ละลายด้วยน้ำแห้งแล้ว
โอ้ยไม่มีน้ำผงละลายเหรอ
โอ้ยฟ้าอิ่มแน่นอนผัดจนอืด นี่เสร็จแล้ว
โอเค
เป็นไงง่ายๆ
อ่ะ เอาฟ้าเรียบร้อยนะ
ครับผม
โอเคต่อไปของแนนกับผมแล้ว
แกมาเราเริ่มพร้อมกันเลยไหมพี่ชาย
ได้ไม่มีอะไรมากของเราน่าจะเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามันต่างกันตรงที่ของที่เลือกมาผมค่อนข้างมั่นใจของผมต่อให้คนอื่นจะพูดว่าอะไรก็ตามเพราะว่าอิ่มผมก็ใส่ไปเลย
ใช่ น้ำเยอะมากไม่อร่อยแล้ว
พี่เป็ดเก่งจังเลยโอ้ ทำได้ยังไงอะผมทำไม่ได้เลยนะเนี่ยโอ้ยแนนเก่งจังเลย
ของมึงไม่ต่างกันหรอกเฮ้ยยาบีมมันใส่จริงไอ้บีม ไหนผมจะใส่ไข่ลงไปครับ
ไม่ต้องมายุ่งกับหนู
นี่
พี่เป็ดไม่มีผักใบเขียวเลย
เฮ้ยซอสแสะจังวะนี่พอทำไข่มีพอให้มันดูแบบเยอะๆ
อ๋อ
แล้วก็ใส่ข้าวลงไปครับข้าวต้มมาม่าไข่เจแปนิสมหาปลัยเฮ้ยแล้ว
ของหนูนะคะทุกคนต่อไปอุ่นน้ำเต้าหู้ก่อน
อยากกินน้ำเต้าหู้เลย
ของหนูอิ่มแน่นอนน้ำเต้าหู้ถุงเนี้ย
เสร็จแล้วครับ
โอ้โหอย่างอืด
จ้า
โอ
อ่ะดูดิพี่เป็ดมันไม่มีน้ำให้ซันกินเลย
้ เฮ้ยเร็วๆเดี๋ยวอืด
พี่เป็ดรีบทำอ่ะ
เออว่ะ
ของอร่อยต้องปานีตค่ะทุกคน พี่เป็ดเดี๋ยว
เฮ้ยเร็วๆดิ
เนี่ยพอเสร็จเร็วแล้วก็มากดดันคนอื่นไม่ถูกต้องนะเนี่ยพี่
รอกันดิ
อันนี้คือสไตล์แบบกระบี่ทำเลย
ของหนูน่ะมันไม่เหมือนใครอยู่แล้วเฮ้ยของหนูยังไม่เสร็จเลยนะหนูยังไม่ได้ใส่ไข่
อุ้ยมันมีไข่อีกอะ
เฮ้ย
แป๊บนึงก่อน
โอเคไม่แพ้แล้วเบบ โอเคครับทุกคนและตอนนี้อาหารทั้ง5อย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่เนี่ยแนะนำดีกว่าว่าเมนูนี้แบบเป็นอะไรบ้างราคาเท่าไหร่แต่พี่ไม่บอกว่าใครทำนะเริ่มจากอันนี้ก่อนราคา15บาทเห็นน้ำซุปนี่ไหมครับซื้อมาจากร้านข้าวมันไก่ส่วนข้าวเนี่ย10บาทคืออันนี้เนี่ยตอนแรกกับซื้อมา5บาทแม่ค้าใจดีแถมให้มา 5บาทต่อมาผัดมาม่า2ห่อใส่ไข่
อ๋อ ธรรมดาทั่วไป
ครับไม่มีอะไร present ครับต่อมาครับเป็นอันนี้แอบแปลกและพี่เชื่อว่าซันเนี่ยไม่น่าเคยเห็นที่ไหน
ครับ ผมยังไม่รู้เลยมันคืออะไรผมดูไม่ออกจริงนะ
มันอาจจะเหมือนมาม่าธรรมดาทั่วไปแต่มันคือมาม่าที่ต้มด้วยน้ำเต้าหู้
หืมมันจะเข้าจริงเหรอพี่เอาน้ำเต้าหู้มาทำกับมาม่า
เข้าไม่เข้าไม่รู้แต่อิ่มแน่นอนลองนึกภาพน้ำเต้าหู้จริงอิ่มนะ
ใช่พี่มันหนักท้อง
ถูกป่ะอันนี้คือเอามา mix กันเอามารวมกัน
มามิกับมาม่าให้มันอืดอีก
ถูกต้องตุ้มกลายเป็นโกโก้คันนี่น้ำมันเหลือก็เลยโอเคทำมันด้วยเลยเอามาซดชุ่มคอต่อมาเขาเรียกว่าข้าวจี่
ครับ ชุ่มคอชุ่มคอ ไม่เคยกินพี่แต่อันเนี้ยน่ารักผมชอบ
มันคือข้าวเหนียวที่เอามาแบบ
ครับ ทาไข่ป่ะ
ทาไข่แล้วก็มาปิ้งอันนี้คือข้าวเหนียว2ห่อ
แล้วก็จี หอมมากอันนี้หอมพี่
โอเคแล้วแต่น้องชายต่อมาอันนี้เป็นมาม่าอันนี้อาจจะอืดแล้วนะครับ
ผมชอบ ใช่มันเลยดูพองมากเลย
ถูกต้องมันคือแบบมาม่าที่ใส่ข้าวลงไปเพื่อเพิ่มความอิ่ม
อ๋ออันนี้ผมก็เคยทำกิน
ใช่เหรอ
ใช่พี่เคยทำกิน
ทำไมวะ
เวลาเราประหยัดเงี้ยพี่ถ้าเกิดเราเติมข้าวเข้าไปในมาม่าคือมันอิ่มเลยพี่แต่เดี๋ยวต้องลองชิม
โอเค อันนี้คือรู้มาแล้วว่าแต่ละอย่างทำยังไงแต่ท่านจะไม่รู้ว่าอันไหนคือของใครอันไหนคือของพี่ก็ไม่รู้เพราะพี่ไม่ได้เข้าข้างใครเลยอันของพี่ดีที่สุดแต่ว่าไม่บอกว่าของใครเดี๋ยวให้ซันชิมแล้วก็แบบเอาแบบที่คิดว่าแบบอิ่มคุ้ม 15 บาทมึงจินตนาการ
อะไรของใคร อืม ได้พี่ว่าไหนแบบ คิดภาพแบบ
สมมติบ้านมึงไฟไหม้ไม่เหลืออะไรเลยชีวิตเราไม่เหลืออะไรเลยลงไปเนี่ยปะตังเหลือเงิน15บาทใน5อย่างนี้จัดอันดับว่าอันไหนจะซื้อก่อนค่อยๆไล่ลงมาจนถึงอันสุดท้ายแค่นั้นพอ
ไม่เหลืออะไรเลย ปึ๊บ อ๋อ ได้พี่ ผมขออันที่อยากก่อนแล้วกันนะครับ
โอเคครับอุ้ยอันนี้ซันอยากสุด
ขออนุญาตนะครับ อันนี้ทุกคนผมว่าดูดีสุดเลยในเรื่องแบบว่าความน่ากินเพราะมันดูแบบมันดูเป็นกับข้าวเลยอะทุกคน
โอ้ย
น้ำซุปอร่อยนะ
อร่อยอยู่แล้วซื้อมาไอสัตว์
ลืมพี่ลืมเดี๋ยวผมลองกระดูกหมูแล้วกันกระดูกหมูอยู่ไหนเนี่ยเหลือแต่วิญญาณหมูไปเนี่ย
โอ้มึงเหลือเงิน15 บาทมึงยังเรื่องมากอีกเหรอข้าวนี่ถือว่าเยอะไหมใช่ไหม
จริงๆถือว่าอิ่มได้เลยนะถ้า15 บาทเนี่ย
แต่บอกคร่าวๆหน่อยเป็นไงบ้าง
เหมือนเรากินข้าวกับข้าว
feel เกาเหลา
feel เกาเหลามันแบบ ค่อนข้างได้ทั้งกินน้ำได้ทั้งแบบแทะเนื้อได้
ต่อมาผัดมาม่าไข่
อันนี้2ห่อใช่ไหมพี่
ใช่2ห่อครับ2ห่อแล้วก็เครื่องปรุง2ซองกลัวรสไม่จัด
อ๋อกลัวไม่จัด แล้วก็มีไข่เพิ่ม
มีไข่เพิ่มครับเพิ่มโปรตีน ไม่พูดเลยพูดเลย
เป็นเมนู basic ที่หลายๆคนน่าจะเคยทำกินครับทุกคนจะรู้กันดีเราแทบจะไม่ต้องพูดเลยเกี่ยวกับเมนูนี้
เรารู้อยู่แล้ว
ใช่เรารู้อยู่แล้วอันนี้คือสิ่งที่ผมสนใจมากตอนพี่ present เพราะว่ามันคือน้ำเต้าหู้ ที่แบบมาต้มกับมาม่าแล้วยังมีไข่ท็อปปิ้งอีกไม่น่าเชื่อว่าจะ15 บาทเราลองเส้นก่อน
กูชิมได้เหรอเนี่ยกูชิมได้ปะ
อันนี้น่าสนใจพี่ถือว่าเป็นความแปลก
อาจจะของพี่ก็ได้นะ ไม่บอกนะของใครกูตักเยอะจัง
ผมขออีกหนึ่งทุกคน
เฮ้ยกูไม่แย่นะ
คือตอนแรกผมตกใจเพราะว่ามันเหมือนผงอะมันขึ้นมาก่อน
อ๋อมึงไปกินตรงผง
ใช่มันตกใจแต่แบบพอกินอีกคำหนึ่งอะเรามีไข่ด้วยเอ้ยมันรู้สึกค่อนข้างกลมกล่อมพี่ ละมุนละมุนละมุนอันนี้ผมชอบ
โอเค
น้ำเต้าหู้น่าจะไม่ต้องลอง
ลองก่อนเผื่อร้านเผื่อไม่ชินร้านนี้ลองหน่อยน้องชาย
เอ๊ะทำไมน้ำเต้าหู้มันมีสีส้มๆอยู่ด้วยพี่
อ๋อไข่อาจจะหล่น
อ๋อ โอเค
น้ำเต้าหู้ทั่วไปแต่ลองชิมก่อนเพื่อความเท่าเทียม
นี่จริงผมชอบสมมติว่านี่รสจัดจ้านใช่ไหมพี่น้ำเต้าหู้มาตักรู้สึกดีโล่งคอ
โอเค
อุ่น
ลองนี้กันดีกว่าเดี๋ยวมันอืดไปมากกว่านี้
ได้
เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
ดูเยอะมากนะทุกคนใน15 บาทผมว่าเนี้ยดูคุ้มนะแต่เดี๋ยวต้องลองชิมก่อน
โอเคลองครับ
โอเคพี่เข้าใจด้วยความที่มันอืดแล้วมันก็เลยแห้งหน่อย แต่เรียกว่าถ้าเกิดเพื่ออยู่รอดอ่ะพอได้อยู่
โอเค
ลอง
ต่อไปข้าวจีเคยกินปะ
เคยพี่แต่ตอนเด็กๆมันเลยแบบจำรสชาติไม่ได้
อันนี้คือเขาฝากบอกมาเขาบอกว่ามีเกลือถ้ารู้สึกว่าจืดโรยเกลือเพิ่มได้
อันนี้ขออนุญาตใช้มือนะครับทุกคน
ได้ครับเต็มที่เลยครับ
เราลองแบบ basic ก่อน
ลอง basic ก่อน
ตรงที่แบบเกรียมๆเลยหอม
ๆเขาเรียกว่าไม่
อันนี้หอมจริงทุกคนกลิ่นลอยมาแต่แรกเลย
ลองจิ้มเกลือลองชิมเลยดิ
ได้พี่ อันนี้โรยเกลือนะครับทุกคน นะครับ
ใจดีต้องเกลือฮิมาลายันถ้ามีเกลือสเต็กอ่ะ
แต่เกลือนี้ก็ไม่แย่พี่
โอเคครบทุกจานแล้วนี่จานไหนไม่ชัดไหมครับอยากชิมอีก
จริงๆอยากลองนี่อีกรอบพี่
ลองครับรู้สึกว่าติดใจครับ
ยังไม่ลองไข่แดงทุกคน
อ๋อให้
นี่เยิ้มๆ ผมว่าผมโอเคแล้วพี่
เป็นไง โอเคพร้อมนะครับให้คะแนนก่อนแล้วค่อยบอกว่าเมนูอะไรจานที่ได้คะแนนสูงสุดคือกี่คะแนนครับ
ผมให้9พี่
จานไหนครับ
ผมให้จานนี้ครับ
เฮ้ย พอเลยครับ
อ่ะหนึ่งเลยนะครับตอนแรกอ่ะผมนึกว่ามันจะไม่อร่อยเพราะผมได้ยินว่าเป็นน้ำเต้าหู้นึกว่าจะไม่เข้ากันแต่พอกินรวมกันแล้วอ่ะรสชาติมันค่อนข้างกลมกล่อมนะทุกคนเพราะว่าเหมือนน้ำเต้าหู้มันมีความหวานเล็กๆแทรกเข้าไปในเส้นมาม่าพอมีไข่เข้ามาอีกมันรู้สึกแบบรสชาติมันแปลกใหม่พี่แล้วมันก็ยังอร่อยด้วย
ครับ อิ่มไหม
ผมว่าอิ่ม
เอาเพราะมีน้ำเต้าหู้ด้วยปลา
ใช่เพราะมีน้ำเต้าหู้เสริมใช่จิบไปได้
โอเคอันนี้คือ9 เต็ม 10นะครับคะแนนอันดับรองลงมาเท่าไหร่ครับ
ลองมาได้8
8 คะแนนนะครับจานไหนครับ
อันนี้พี่
อุ้ย
ข้าวจี่เพราะว่าที่ผมให้8เนี่ยความอิ่มอ่ะได้แน่นอนข้าวเหนียวค่อนข้างหนักท้องทุกคนเราจะรู้กันดีใช่
ใช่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 
เวลากินอาหารอีสานเนี่ยข้าวเหนียวห่อเดียวก็อิ่มแล้วแล้วก็แบบ มันกินง่ายครับพี่มันกินง่ายแบบรสชาติใช่กินเรื่อยๆรสชาติแบบนัวๆอ่ะมีเกลืออีกเค็มๆมาตัดอะไรเงี้ยอ่ะจริงๆคะแนนพิศวาสคือมันน่ารักพี่
กินเรื่อยๆ โอเคลองลงมาครับ
ลองลงมาได้7พี่เรียงกันลงมาเลยลองมาผมให้อันนี้ครับ
อะไรครับ 7 คะแนนนะครับเป็นข้าวกับ
ใช่ กับซุปกระดูกหมู
ซุป เพราะมันอิ่ม
ใช่เพราะมันอิ่มแล้วก็เวลาเรากินเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเหมือนกินกับข้าวเป็นเกาเหลามีข้าวมีน้ำซุปซด
อร่อย แต่สำหรับพี่วันเนี้ยที่หนึ่งนะถ้าเป็นพี่นะ
ถ้าพูดถึงแบบความรู้สึกแปลกอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันกินไอ้เชี่ยนี่กินเพลินๆดีนะ
ใช่พี่
ลองลงมาครับเหลือ2 อันแล้วนะครับ
ใช่พี่เหลือเป็นมาม่าทั้งคู่
พี่บอกก่อนนะอาจจะยังไม่รู้ใครที่ได้คะแนนน้อยสุดจะลงโทษ
ลงโทษแบบไหนล่ะพี่
ยังไม่บอก
ยังไม่บอกให้ลุ้นเอาเองงั้นผมก็ให้เจ้าของของทั้งสองจานนี้ลุ้นเอาเองนะว่าอันไหนดีที่สุดสำหรับผมและมันคือ
เขาก็ยังไม่รู้กัน ลองลงมากี่คะแนน6 คะแนนอีกอันก็คือ
ใช่พี่
5ค่อยๆได้ลงมา
ใช่เขาค่อยลงมามันเรียงกันเลยพี่ความรู้สึกผมนะ
บอกเลยจานนี้ได้คะแนนน้อยสุดคือจานไหนครับ
จานที่ได้คะแนนน้อยสุดคือจานนี้นะครับพี่
จานนี้ได้แก่
มาม่าผัดกับไข่
ต้องบอกว่าจานนี้ได้6 คะแนนเพราะอะไรครับ
ใช่ อันนี้มันเป็นเมนูเด็กหอใช่ไหมพี่มี2ห่อก็จริงถ้าเรื่องความอิ่มอ่ะพี่มันสู้ข้าวไม่ได้ ข้าวมันมีทั้งข้าวและทั้งมาม่าถึงแม้รสชาติจะ drop แต่ถ้าเพื่ออยู่รอดอ่ะอันนี้จุกๆเลยพี่
อันนี้คืออร่อยแต่มาให้น้อย
อร่อยแต่น้อยพี่
พอมาอยู่ท้อง
ใช่
ขอเชิญคนเล่นจานนี้หนะครับ และเจ้าของนะครับผู้จานนี้ก็คือ
น้องฟ้า
น้องฟ้าของเรานั่นเองครับ
โอ้ยแต่มันอร่อยนะ
เลย
เดี๋ยวบอกเลยของอะไรบ้าง
ได้
อันนี้ของเบฟ
ของพี่เบฟ
อันนี้ของฟ้าอันนี้ของแนนอันนี้ของพี่
15 เครียดมาก นี่ของพี่
14 บาทอันเนี้ยของบีม
โอ้
โอ้ โอเคครับผมก็สำหรับการแข่งขันทำอาหารเนื้อ15 บาทได้ผู้ชนะแล้วก็ผู้แพ้แล้วผู้ชนะนะครับได้แต่นี่ลองมาทำดูเป็นมาม่าต้มน้ำเต้าหู้
มาม่า ใช่ทุกคนต้องใส่ไข่ด้วยนะ
ต้อง
อันนี้ของแนนครับ
ของหนูเองแหละ
ของดีจริง
ลองลงมานะครับที่ซันคิดว่ากินแบบมีความสุขก็คือ
ใช่พี่เป็นข้าวจี่
ข้าวจี่ ของบีมนะครับมันอยู่ท้องเหตุผลซัน
ใช่มันอยู่ท้องเลยพี่เพราะมันหนักท้องใช่ไหมแล้วแบบข้าวจี่ที่มันมีไข่พี่มันรสชาติมันนัวๆหวานเล็กๆใช่
อันนี้ผมเห็นด้วยเพราะมันกินได้เรื่อยๆมันเหมือน snack คือ snack ต่อมาที่ซันคิดว่า15 บาทแล้วมันดี
15 บาทแล้วดีคือเป็นอันนี้เป็นซุป
คุ้มอิ่มคืออันนี้นะครับเป็นแบบน้ำซุปนะครับไปซื้อมา5 บาทแล้วก็ข้าว10 บาทถ้าเป็นพี่นะพี่เอาอันนี้เพราะว่าเครียดทำ
จริงพี่เพราะอันนี้มันสบายสุดอะเนาะเพราะว่าแบบ
ถูกป่ะ อันนี้คือผมคิดว่าแบบ enjoy สุดต่อมาเป็นข้าวกับมาม่าอันนี้คืออิ่มแน่นอน
ก็ ใช่ถ้าเกิดพูดถึง15 บาทจริงๆอันนี้จะอิ่มที่สุด
ก็คือมาม่าใส่
ใส่ข้าว
ข้าว นะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นอันนี้จริงๆอย่างที่บอกทุกอันมันอิ่มหมด
ใช่ทุกอันอิ่มหมดแต่ว่าอิ่มมากอิ่มน้อยผมวัดจากตัวผมเองที่ผมกินเยอะอะไรอย่างนี้
ใช่ ก็ตามนั้นนะครับลองเอาไปทำดู เดี๋ยวแม่งไปทำแล้วไม่อร่อยจังเลย
เฮ้ยอันนี้อร่อยจริงผมยืนยัน
เอางี้เอาเป็นตัวเลือกการเอาชีวิตรอดด้วยเงิน15 บาทในยุคนี้ด้วยกันนะครับเพราะยุคนี้มันแบบเข้ายากหมากแพง
เผื่อใครอยากลองประหยัดลองไปทำได้
นะครับก็ลองไปดูแล้วกันอ่ะก็ขอบคุณน้องซันมากนะครับ
ครับผม
ทีนี้เราก็มาถึงคิวของผู้ที่ใช้เงินไม่เป็นแล้วครับ โอเคครับทุกคนและต่อไปนี้นะครับจะเป็นบทลงโทษสำหรับผู้ที่ใช้เงินไม่คุ้มค่าไม่มีความ create
สิ้นเปลือง
เด็กมันยังแบบบนกองเงินกองทองอ่ะมันยังใช้เงินไม่เป็น
ไม่ใช่แต่มันอร่อยไง
มันแค่อร่อยครับแต่มันยังไม่สามารถตอบโจทย์กับคนยุคนี้เพราะลองนึกภาพยุคนี้มันยุคที่แบบเป็นนายกปีที่8นะอ่ะเดี๋ยวนี้ครับบทลงโทษเราจะเป็นน้ำแต่ว่านี่น้อยไปขอนั่นหน่อยน้องชาย
ไอบักเก็ตเหรอ
ไอบักเก็ตเหรอมาเลยครับน้องชาย continue มาครับ
อุ้ย
ใส่เลยครับนี่ครับ น้ำเปล่าธรรมดากูไม่จุใจ
อุ้ย
โอเคมาครับ ไอ้ต้องมีคนหน่อยวิวมาดินี่ครับบทลงโทษสำหรับคนที่ใช้เงินไม่เป็นนะครับ3 2 1ไปเลยครับ โอ้ยังไม่หมดครับ
ไป
โอ้เล่นเปียกเลยไปเลยครับ และสำหรับวันนี้นะครับไม่เอามาเจอสแกนไหนสุดแล้วต้องเพชรลานะครับเพราะว่าลาก่อนครับทุกคนบ๊ายบายครับ
ขอท้าต่อพี่เป็ดค่ะ
ไม่น้องไม่ใช่ challenge นะ
โชคดีนะได้เงินฟรี
ไอ้700กูเอา
ไม่มี
กูได้ที่3
ไม่มีพี่700เลยคนตัวได้ไม่มีพี่มั่วหรือเปล่า
ยัดตั้งเหรอมึงก็รู้ว่ากูไม่ชอบกูนั่ง
ไปดีกว่า
เฮ้ยผมให้น้องไปซื้ออะไรของ ไม่มีเสื้อแล้วเจอกันทุกคน
ananped เป็ด ananped เป็ด ananped เป็ด